สวัสดีครับ วันนี้พีดำมาแดกก็จะพาไปเที่ยววัดท่าไม้นะฮะ นี่ก็จะเป็นรูปปั้นของโชติกเศรษฐีนะฮะ ผู้ที่มีมากทรัพย์นะครับ ตั้งอยู่ในโบสถ์วัดท่าไม้นะ เราก็จะเดินเข้ามาในโบสถ์นะฮะ รู้สึกว่าจะมีความร่มเย็นสบายดีนะฮะ นี่ก็จะเป็นชื่อของแต่ละปางแต่ละองค์นะฮะ เลือกขอพรตามที่องค์ที่เราต้องการเลยนะครับ ตามที่จิตเราต้องการจะอธิษฐานขออะไรนะฮะ แต่ละปางเขาก็จะมีชื่อติดไว้ที่ฐานของแต่ละองค์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปชมวิวนะฮะ เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำนะฮะ บรรยากาศดีดี ลมดีมากเลยนะฮะ แล้วก็จะมีจุดที่ให้นั่งถ่ายรูปชมวิวนะฮะ แล้วก็ให้อาหารปลานะครับ ที่วัดท่าไม้ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ